ปกติหลาย ๆ องค์กรก็จะมองฝ่ายจัดซื้อแบบว่าเป็นแค่แผนกที่คอยหาของตามสั่งกดราคาให้ถูกที่สุดอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ส่วนใหญ่มักจะเป็นอย่างนั้น
ซึ่งแนวคิดนี้อาจจะจำกัดศักยภาพจริง ๆ ของฝ่ายจัดซื้อไปเยอะเลยนะคะ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันค่ะ ว่าเครื่องมืออย่าง OKRs เนี่ยจะช่วยปลดล็อกเรื่องนี้ได้ยังไง โดยเราอิงจากแนวคิดของคุณณรงค์วิทย์ แสนทองนะคะ ที่ว่าด้วยการตั้ง OKR จัดซื้อแบบที่คิดทะลุกรอบเดิมๆเลยค่ะ
ใช่ครับ คือประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ว่า เราจะเปลี่ยนมุมมองยังไงให้ฝ่ายจัดซื้อเขากลายเป็นส่วนที่ขับเคลื่อนกลยุทธ์องค์กรจริง ๆ ได้ ก็ต้องผ่านการกำหนดเป้าหมายหรือ objectives กับผลลัพธ์สำคัญ key results ที่มันวัดผลได้ชัดเจน แล้วก็ต้องเชื่อมโยงกับภาพใหญ่ขององค์กรด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่วัดประสิทธิภาพตามหน้าที่แบบเดิม ๆ ที่ทำกันมา
น่าสนใจมากค่ะ แล้วจุดแรกเลยที่ต้องเปลี่ยนมุมมองคือเรื่องอะไรคะ เหมือนบทความจะบอกว่าไม่ใช่แค่เรื่องราคาถูกคุณภาพดี
ถูกต้องเลยครับ ต้องก้าวข้ามการมองแค่ราคาซื้อกับคุณภาพณวันนั้นไปเลย ต้องไปมองที่ต้นทุนรวมตลอดวงจรชีวิต หรือที่เรียกกันว่า TCO นะครับ
TCO นะคะ
ใช่ครับ หมายถึงค่าใช้จ่ายทั้งหมดจริง ๆ ไม่ใช่แค่ราคาป้าย อย่าง Objective ที่ชัดๆ ก็เช่นลดต้นทุนรวมของวัตถุดิบโดยไม่กระทบคุณภาพ แล้วก็ปรับปรุงการหมุนเวียนสต็อกด้วย
อือหือ
ซึ่งผลลัพธ์สำคัญหรือ KRs ที่ตามมาเนี่ย ก็ต้องวัดได้จริง อย่าง KR1 ลดสัดส่วน Dead Stock
อ๋อ ของที่ค้างสต็อกขายนานๆไม่ออก
ใช่ครับ ของค้างสต็อกเนี่ยลดลงให้ได้สัก30%ขึ้นไป หรือ KR2 ลดมูลค่าสินค้า slow moving ของที่มันขายออกช้ามากๆ ลงสัก 25%
ค่ะ แสดงว่าหัวใจคือการไปจัดการพวกต้นทุนแฝงในสต็อกนี่เอง แล้ว KR ที่ 3 ล่ะคะที่บอกว่าต้องเพิ่มความแม่นยำของ forecast ร่วมกับฝ่ายขาย อันนี้มันเกี่ยวกันยังไงคะ
โอ้โห เกี่ยวมากเลยครับ เพราะถ้า forecast แม่นขึ้น อย่างน้อยสัก 90%ตาม KR3 เนี่ย
ค่ะ
มันก็จะช่วยลดโอกาสเกิด dead stock หรือ slow moving ตั้งแต่ต้นทางเลย นี่เป็นตัวอย่างชัดๆ เลยนะครับว่าฝ่ายจัดซื้อเนี่ยไม่ได้ทำงานคนเดียว แต่ต้องเชื่อมโยงกับฝ่ายอื่น เพื่อเป้าหมายรวมขององค์กร ไม่ใช่แค่ทำหน้าที่ตัวเองไปวันๆ
เข้าใจเลยค่ะ แสดงว่าพอมองต้นทุนรวมกว้างขึ้นแบบนี้ บทบาทของฝ่ายจัดซื้อก็ต้องเปลี่ยนไปเยอะเลยนะคะ อย่างที่บทความพูดถึงการยกระดับเป็น strategic partner หรือพันธมิตรเชิงกลยุทธ์ จากเดิมที่อาจจะรอแค่รับ PO ก็กลายเป็นที่ปรึกษา ตรงนี้ในทางปฏิบัตินี้คือยังไงคะ
ครับ บทบาทที่ปรึกษาเชิงกลยุทธ์เนี่ย คือฝ่ายจัดซื้อต้องสามารถให้ข้อมูลเชิงลึกได้ครับ อย่าง Objective ที่ตั้งว่าเปลี่ยนฝ่ายจัดซื้อจากผู้สั่งซื้อ เป็นที่ปรึกษากลยุทธ์การจัดหาเนี่ย มันจะสำเร็จได้ก็ต้องมี KR ที่ชัดเจน อย่าง KR1 คือต้องวิเคราะห์ TCO สินค้าหลักให้ครบ 100%เลย เพื่อให้เห็นต้นทุนจริง ๆ
ค่ะ
KR2 ก็ต้องสามารถหาและก็นำเสนอทางเลือกแหล่งจัดหาใหม่ๆ ที่ช่วยประหยัดต้นทุนรวมได้จริง อย่างน้อยสัก 10%
อืม
และ KR3 ที่สำคัญไม่แพ้กัน ก็คือต้องมีการประเมินซัพพลายเออร์อย่างเป็นระบบ แล้วก็เอารายงานเนี่ยเสนอผู้บริหารด้วยอย่างน้อยไตรมาสละครั้ง นี่คือการเปลี่ยนจากทำงานเชิงรับ มาเป็นการให้ข้อมูลเพื่อการตัดสินใจเชิงรุกเลยครับ
ฟังดูต้องใช้ทักษะด้านการวิเคราะห์ข้อมูลมากขึ้นเยอะเลยนะคะ ซึ่งก็น่าจะเชื่อมกับประเด็นถัดไปพอดี เรื่องการใช้ข้อมูลขับเคลื่อนองค์กร แล้วก็ลดผลกระทบทางการเงิน บทความยกตัวอย่าง Objectives อย่างใช้ข้อมูลการจัดซื้อวิเคราะห์แนวโน้มธุรกิจ หรือลดผลกระทบด้านดอกเบี้ย และพื้นที่คลังจากการซื้อเกินจำเป็นด้วย
ใช่เลยครับ ข้อมูลที่ฝ่ายจัดซื้อมีในมือเนี่ยจริง ๆ คือขุมทรัพย์เลยนะ ถ้าเราเอามาตั้งเป็น Objective 1 เช่น ใช้ข้อมูลการจัดซื้อเพื่อสนับสนุนการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ ก็อาจจะวัดผลจาก KR1 การพัฒนาแดชบอร์ดวิเคราะห์ต้นทุนในมิติต่างๆ ขึ้นมา
ค่ะ
หรือ KR2 คือสามารถใช้ข้อมูล Supply Chain ไปช่วยสนับสนุนแผนการตลาดได้จริง อย่างน้อยสัก 2 แผน หรือ KR3 มีการรายงาน Cost Saving ที่จับต้องได้จากการวิเคราะห์ข้อมูลนี้ อย่างน้อยไตรมาสละครั้งก็ได้ครับ แล้วก็ต้องทำควบคู่ไปกับการลดผลกระทบการเงินทางลบด้วย อย่าง KR แรกในอีก Objective 1 ก็คือ ลดการใช้เงินจัดซื้อเกิน forecast ให้ได้มากกว่า 90%
อือหือ
หรือ KR3 ลดต้นทุนดอกเบี้ยจากสินค้าคงคลังที่มันเกินจำเป็นลงอย่างน้อย 15%เป็นต้นครับ
ทั้งหมดนี้ดูเหมือนจะเปลี่ยนวิธีคิดวิธีทำงานของฝ่ายจัดซื้อไปแบบสิ้นเชิงเลยนะคะ บทความมีสรุปหลักการคิด OKRs แบบนี้ ไว้ไหมคะว่าต้องเริ่มยังไง
มีครับ หลักสำคัญเลยคือให้เริ่มคิดจากผลกระทบหรือ Impact ที่เราอยากสร้างให้องค์กร ไม่ใช่เริ่มจากหน้าที่หรืองาน Task ที่ทำอยู่ประจำวัน ต้องมองภาพรวมทั้งกระบวนการคือ end to end นั่นแหละครับ
ค่ะ
และที่สำคัญคือ ลองมองหา pain point ปัญหาที่ฝ่ายอื่นเจอเกี่ยวกับกระบวนการจัดซื้อ หรือแม้กระทั่งlost opportunity
โอกาสที่เสียไป
ใช่ครับ โอกาสทางธุรกิจที่มันอาจจะเสียไปเพราะข้อจำกัดด้านจัดซื้อ แล้วเราก็ตั้ง OKRs เพื่อไปแก้ปัญหานั้น
อย่างนี้นี่เอง แสดงว่าหัวใจจริง ๆ มันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัว OKR อย่างเดียว แต่เป็นการปรับ mindset หรือกรอบความคิดของทีมจัดซื้อเอง ให้เชื่อว่าพวกเขาสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ เป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนองค์กร ไม่ใช่แค่แผนกสนับสนุนรอรับคำสั่ง
ๆ ถูกต้องที่สุดเลยครับ การปรับ mindset เนี่ยแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนจริง ๆ โดยใช้ OKRs เป็นเครื่องมือ
ชัดเจนมาก ๆ เลยค่ะ แนวคิดนี้ทำให้เห็นภาพเลยว่า ฝ่ายจัดซื้อสามารถยกระดับบทบาทตัวเอง แล้วก็สร้างคุณค่าเชิงกลยุทธ์ให้องค์กรได้มากกว่าที่เราอาจจะเคยคิดกันจริง ๆ นะคะ
ครับ ซึ่งก็น่าจะทำให้เราเกิดคำถามชวนคิดต่อไปอีกนะครับว่า นอกเหนือจากตัวอย่าง KORs ที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ย ถ้าลองมองในมุมของโอกาสที่สูญเสียไป หรือ lost opportunity ที่ฝ่ายจัดซื้ออาจจะเข้าไปช่วยลด หรือช่วยแก้ได้เนี่ย มันยังมีอะไรอีกบ้างที่อาจจะซ่อนอยู่ แล้วการเข้าไปแก้ปัญหาตรงนั้น มันจะสร้างคุณค่าเพิ่มให้องค์กรได้อย่างไรอีกบ้าง